วันที่ สอง และวันที่ สาม มีนาคมประจำปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ
ใช่แล้วค่ะ ขอต้อนรับนะคะสำหรับชาวจังหวัดอำนาจเจริญทุกท่านค่ะ ดิฉันนฤทัยธงชาติค่ะ ลูกหลานจังหวัดอำนาจเจริญเฮานี่แหละจ้า
และผมแบรี่มินทาราครับ ซึ่งวันนี้แน่นอนฮะเราสองคนนะครับรับหน้าที่พิธีการและพิธีกรครับ อีกสักครู่หนึ่งครับแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่าน และนักท่องเที่ยวทุกๆท่านครับ จะได้พบกับแสง สี เสียง และโชว์สุดอลังการที่เราได้รังสรรค์และจัดทำขึ้น เพื่อมอบรอยยิ้ม ความสุข ความสนุกสนาน และความบันเทิงให้กับผู้ร่วมงานทุกๆท่านครับ
ใช่แล้วค่ะ และอีกสักครู่หนึ่งนะคะเรา
กับมือถือครับสำหรับงานดีๆแบบนี้นอกจากจะจัดขึ้นเพื่อสืบสานในส่วนของประเพณีวัฒนธรรมของพี่น้องชาวจังหวัดอำนาจเจริญแล้ว ทุกๆท่านครับ มีโทรศัพท์มือถือมีอินเทอร์เน็ตสามารถเป็นซอฟต์พาวเวอร์หรือการ
เรื่องชื่อลือไกลถิ่นไทยอำนาจเจริญ เมืองจิตลุ่มน้ำเขาเอิญเจริญทางวัฒนธรรม กสิกรรมรุ่งเรือง พระมงคลมิ่งเมืองลือไกล สาธุชนต่างมากราบไหว้ขอพรดังใจสมปรารถนา เหล่าเทพนิมิตทั่วสารทิศเลื่อมใสศรัทธาก็จิตตะกูลงดงามล้ำค่า ชาวประชาทั่วราชฝ่ายธรรม หัตถกรรมงานศิลป์ชมศิลปินพื้นบ้านขับขานเฮยักษ์พุชานุมานตำนานกล่าวขานนานปี ก็แก่งมากมีเจดีย์หินงามน้ำใส ลวดลายผ้าไหม งดงามตระการตา ชมศิลปะ วัฒนธรรมนานา ขอเชิญท่านมา ขอเชิญท่านมาเที่ยวอำนาจเจริญ โอ้ โอ้ เจ้าเอ๋ยเจ้าเอ๋ โอโน ขอเรียนเชิญมากราบไหว้ พระมงคลดอกมิ่งเมือง แหล่งหุ่งเฮืองเจ็ดลุ่มน้ำ น้ำไหลธรรมอันศักดิ์สิทธิ์ไหว้พระเล่าเทพนิมิตเบิ่งเพิ่นจิตก็แก่งเขา เฮยคุชานุมาน คำโบราณเพิ่นว่าเบาเออ ท่านเอ๋ยเมืองอำนาจเจริญเฮา นั่นมีดีขลายด่านเชิญทุกท่านมาเที่ยวเด้อ เชิญทุกท่านมาเที่ยวเด้อ เจ้าเอ๋ยเจ้าเอ๋ยเจ้าเอ๋ย
ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ
ขอเสียงปรบมือนะคะให้กับการแสดงนะคะจากคณะนางรำนะคะแต่ละขบวนที่รำพร้อมกันในเพลงเชิญเที่ยวจังหวัดอำนาจเจริญโดยขับร้องนะคะด้วยคุณแม่อังคณาคุณชัยนั่นเองค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้อีกสักครั้งหนึ่งหน่อยค่ะ
และที่ต้องขอบคุณนะฮะขอบคุณชาวจังหวัดนะฮะอำนาจเจริญทุกท่านและทุกภาคส่วนเลยนะครับที่รังสรรค์และจัดงานดีๆแบบนี้ครับบางท่านบอกว่าเป็นชาวจังหวัดอำนาจเจริญอยู่แล้วนะฮะหรือว่าบางท่านเนี่ยเป็นนักศึกษานักเรียนก็วันนี้นะครับมาร่วมกันรำมากกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบชีวิตเลย
ใช่แล้วค่ะและต้องบอกว่าสำหรับงานนี้นะคะต้องขอบคุณสำหรับผู้ที่ร่วมจัดงานในงานวันนี้ให้ได้เกิดขึ้นงานยิ่งใหญ่ขนาดนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นองค์การบริหารส่วนจังหวัดอำนาจเจริญค่ะ กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ กรมการพัฒนาชุมชนกรมการปกครองค่ะ
กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นครับกระทรวงวัฒนธรรมครับและที่ขาดไม่ได้เลยครับจังหวัดอำนาจเจริญและภาคีทุกภาคส่วนเลยที่ร่วมรังสรรค์และจัดงานดีๆแบบนี้ขึ้นครับซึ่งแน่นอนฮะว่าตลอดทั้งสามวันนี้นะครับเราจะมีกิจกรรมแสงสีเสียงและมีเรียกได้ว่านะฮะโชว์สุดอลังการที่เราได้จัดสรรนะฮะแล้วก็รังสรรค์ขึ้นเพื่อที่จะมอบนะครับนะฮะโชว์ดีๆแบบนี้ให้กับนักท่องเที่ยว ทุกๆท่านนะฮะได้รับชมกันนั่นเองนะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะภายในงานนี้นะคะต้องบอกว่านอกจากมีหมู่บ้านยักษ์แล้วนะคะเรายังจำหน่ายนะคะสินค้าโอท็อปนะคะ
ว้าว
อาหารนะคะแล้วก็สินค้าชุมชนสินค้าต่างๆนิทรรศการของดีอำนาจเจริญที่อยากให้ทุกท่านได้มาเที่ยวชมกันห้ามพลาดเลยทีเดียวค่ะ
ถูกต้องแล้วนะครับซึ่งนะฮะนอกจากที่มีการเปิดนะฮะในส่วนของโชว์ opening ไปเมื่อสักครู่นี้นะครับนะเรายังในการเปิดงานนะครับนะงานหนึ่งเดียวในโลกยักษ์คุจังหวัดอำนาจเจริญประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนั่นเองเลยครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราจะให้ท่านนะคะยืนประจำแท่นเพื่อรับฟังการกล่าวรายงานค่ะและต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะได้เรียนเชิญนะคะผู้ที่จะกล่าวรายงานค่ะคุณจิราพรพรหมมหาท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดอำนาจเจริญพร้อมคณะได้กล่าวรายงานต่อท่านประธานในพิธีขอเรียนเชิญค่ะ
มันจะมองเห็น จังหวัดอำนาจเจริญในวันนี้ค่ะ จังหวัดอำนาจเจริญค่ะ ได้มอบหมายให้สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดอำนาจเจริญ สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดอำนาจเจริญ และสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นผู้ดำเนินโครงการส่งเสริมประเพณีและวัฒนธรรมเพื่อการท่องเที่ยว ประเพณีแห่ยักษ์
ไทยอำนาจเจริญสุภูสุคนครับ แล้วต้องขอบคุณนะครับท่านยานินาถเข็มนาคสสตายเฮ้านะครับที่ได้มาร่วมให้กำลังใจมาร่วมกิจกรรมฟ้อนตั้งแต่ตอนบ่าย
ศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ
และในโอกาสนี้นะคะเราขออนุญาตเรียนเชิญเพิ่มเติมท่านที่จะมาร่วมเปิดงานอย่างเป็นทางการขึ้นบนเวทีค่ะ
ในลำดับแรกครับขอเรียนเชิญครับคุณสิทธิรัตน์ศรีธรธีระครับผู้พิพากษาศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดอำนาจเจริญครับ
และคุณเทพรัตน์นะคะตันตยานนท์ปลัดจังหวัดอำนาจเจริญค่ะ
คุณวันเพ็ญตั้งสกุลนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดอำนาจเจริญ
และคุณวรรณะเกื้อทิพย์ผู้บังคับการหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำน้ำโขงจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
แน่นอนว่าทุกๆท่านที่เราได้พูดชื่อมาทั้งหมดนะครับทุกๆท่านจะร่วมเป็นนะฮะประธานและเป็นสักขีพยานในร่วมการเปิดงานในครั้งนี้นั่นเองเลยครับ และในขณะนี้ครับขอเรียนเชิญ หัวหน้าส่วนทุกๆท่านครับหรือผู้มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับผู้ติดตามขึ้นมาร่วมเป็นสักขีพยานในการเปิดงานในครั้งนี้เรียนเชิญทุกๆท่านครับ และแน่นอนครับอีกสักครู่หนึ่งทุกท่านจะได้ร่วมกันเป็นสักขีพยานในการเปิดงานหนึ่งเดียวในโลกยักษ์คุประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดณจังหวัดอำนาจเจริญครับ
พี่น้องบ้านเฮาสิได้พ้อกับความยิ่งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นกับพิธีเปิดกับงานที่ยิ่งใหญ่สมกับคำว่ายักษ์คุดอำนาจเจริญบ้านเฮาอย่างแน่นอนค่ะ
อีกสักครู่เดียวเท่านั้นนะครับ และอย่างที่บอกไปนะครับเรามีโชว์มากมายหลากหลายอลังการที่คัดสรรรังสรรค์จัดทำขึ้นเพื่อมอบให้กับพี่น้องชาวจังหวัดนะฮะอำนาจเจริญชาวชานุมานทุกท่านนักท่องเที่ยวทุกท่านไม่ว่าจะเป็นทั้งในไทยหรือมาจากต่างประเทศเราอยากจะเรียนเชิญทุกท่านครับได้พบเจอกับความอลังการและความน่ารักเป็นกันเองรวมไปถึงนะฮะได้สัมผัสกับวัฒนธรรมประจำจังหวัดของ จังหวัดอำนาจเจริญครับ ทุกท่านครับ ทุกท่านจ๋า ในช่วงนี้ฮะ เราจะ นำพาทุกท่านไปเขาน์ดาวน์ด้วยกันเพื่อที่จะเปิดงานอย่างเป็นทางการในช่วงนี้ฮะแบรี่ขออนุญาต เป็นต้นเสียงในการนับถอยหลังเริ่มต้นจาก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง และนี่คือความยิ่งใหญ่สุดอลังการกับงานหนึ่งเดียวในโลกยักษ์คุจังหวัดอำนาจเจริญประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทุกทุกท่านครับทุกทุกท่านจ๋าอยากจะเรียนเชิญนะทุกทุกท่านมาร่วมงานเริ่มตั้งแต่วันนี้วันที่หนึ่งวันที่สองและวันที่สามมีนาคมนี้นั่นเองครับ ทุกท่านครับยังคงอยู่ด้านบนเวทีกับเราต่อนะครับเพื่อที่จะร่วมเก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกนะครับ กับงานหนึ่งเดียวในโลกยักษ์คุประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนั่นเองเลยครับนะฮะอย่างที่บอกไปนะครับว่างานนี้คุณมาสัมผัสแล้วนอกจากจะได้รับเรื่องราวของขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมประเพณีคุณจะได้รับความน่ารักของพี่น้องชาวจังหวัดอำนาจเจริญกลับไปอย่างแน่นอนนะฮะ
ใช่แล้วจ้าสำหรับช่วงนี้นะคะก็เดี๋ยวให้ทาง ผู้ที่มาบันทึกภาพถ่ายรูปแล้วก็สื่อมวลชนทุกท่านที่ได้มาเหตุข่าวกับฝากกระจายข่าวนะคะข่าวโปรโมทออกไปประชาซอยประชาสัมพันธ์ออกไปหลายๆนะคะว่างานที่ยิ่งใหญ่ของบ้านเฮาได้เกิดขึ้นแล้ว กับงานหนึ่งเดียวในโลกยักษ์คุดอำนาจเจริญประจำปีสองห้าหกเจ็ดนะคะอย่างเป็นทางการยิ่งใหญ่และนี่คือโฉมหน้าผู้ใหญ่ทั้งหน่วยงานภาครัฐต่างๆ ที่ได้ร่วมจัดงานกิจกรรมดีๆแบบนี้ ให้พี่น้องชาวอำนาจเจริญ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับผู้ใหญ่ทุกท่านอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
และอีกสักครู่หนึ่งนะฮะจะเป็นการมอบนะฮะในส่วนของนะครับไม่ว่าจะเป็นเงินผู้สนับสนุนนะครับหรือรางวัลต่างๆนะครับนะฮะเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะครับมาร่วมกันเป็นสักขีพยานนะครับในงานจัดงานในครั้งนี้กับงานหนึ่งเดียวในโลกยักษ์คุจังหวัดอำนาจเจริญนั่นเองนะครับที่จะจัดขึ้นตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สามมีนาคมประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนั่นเองนะครับ
สำหรับช่วงนี้นะคะก็เชื่อว่าพี่ๆนางรำหลายๆท่านนะคะอาจจะรำมาตลอดทั้งวันจนเหนื่อยแล้ว ตอนนี้นะคะพี่ๆสามารถนะคะขยับนะคะไปด้านข้างพักผ่อนกันได้แล้วนะคะ แต่ตอนนี้เราจะขอนำนะคะท่านประธานแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่อยู่บนเวทีแห่งนี้เข้าสู่การมอบเงินสนับสนุนนะคะ
ต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงด้วยนะครับที่มาร่วมนะฮะในการสนับสนุนนะครับในการจัดงานในครั้งนี้ครับนะฮะ